วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Audi A7 Sportback 55 TFSI Quattro S-Line คันนี้กัน ติดตามมาชมครับ ขับง่ายๆ สบายๆครับ เวลาขับในเมือง เอาเข้าจริงๆ ขับได้ง่ายครับ ขับได้ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับรถที่เล็กกว่าเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพวงมาลัยแม่นยำ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ทำให้ซอกซอนได้ดี เครื่องยนต์สนองตอบดี กดปุ๊บมันเข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการไปได้ทันที Audi A7 คันนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าปรับแต่งช่วงล่างอะไรสักหน่อยเนี่ยจะเป็นรถที่ออกแนวสปอร์ตวัยรุ่น ระบบ Quattro ช่วยให้การทรงตัวดีไหลลื่น เครื่องยนต์ 340 แรงม้า กดปื๊ดไหลมา แรงบิด 500 นิวตันเมตร ไหลเรื่อยๆ รถแบบเนี้ย รถที่ผมขับวันนี้เป็นรถ Audi A7 Sportback 55 TFSI Quattro S-Line นะครับ คันนี้เป็นรถนำเข้า CBU จากเยอรมันทั้งคัน ใช้เครื่องเบนซิน V6 สูบ พร้อมด้วยระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ จ่ายเชื้อเพลิงแบบฉีดตรง พร้อมด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์ให้กำลังสูงสุด 340 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 5,000 ถึง 6,400 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 500 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,370 รอบ ไปจนถึง 4,500 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ในระบบ S-Tronic อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆ เบาะนั่งสบายครับ นุ่มนวลคงทำมาเพื่อความหรูหราแล้วก็ทำมาเพื่อคนที่สูงอายุหน่อยมั้งผมเดาว่าอย่างนั้น เพราะเท่าที่ผมขับตัว A5 Coupe Black Edition ซึ่ง feeling ใกล้ๆกันอย่างนี้แต่เบาะนั่งตัวนั้นออกทางแน่น firm สปอร์ตมากกว่า ตัวนี้แม้ว่าจะ firm แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้ขยับตัวนิดหน่อย ออกในทางแบบที่เรียกว่า comfortable ก็คือออกในทางให้ความนุ่มนวลสะดวกสบายมากกว่าตัวนั้น แล้วก็ขับง่ายๆ สบายๆครับ ตัวยาวเกือบ 5 เมตร ส่วนกว้างเกือบ 2 เมตร ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยทีแรกผมคิดว่าน่าจะอึดอัดเวลาขับในเมือง เอาเข้าจริงๆ ขับได้ง่ายครับ ขับได้ให้อารมณ์ใกล้เคียงกับรถที่เล็กกว่าเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพวงมาลัยแม่นยำ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ทำให้ซอกซอนได้ดี เครื่องยนต์สนองตอบดี กดปุ๊บมันเข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการไปได้ทันทีทำให้เป็นรถที่ขับในเมืองการจราจรติดขัดก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดกับความยาวในระดับ 5 เมตร และความกว้างในระดับ 2 เมตรแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้ขับง่ายๆครับ แต่คนเขาบอกว่ารถที่ช่วงยาวๆแบบนี้แหมมันสะท้อนถึงความเป็นรถของผู้บริหารเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ต้องนั่งเบาะหลัง ต้องมีคนขับให้นั่ง แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยครับ ถ้าจ่ายเงิน 599,000 บาทนี่แม่ ผมจะไม่ให้ใครมาสนุกกับการขับรถในราคานี้ของผมหรอก จ่ายเงินขนาดนี้มันต้องขับเองครับ 5,399,000 บาท เป็นราคาค่าตัวของ Audi A7 Sportback 55 TFSI Quattro S-Line คันนี้ คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 แล้วก็มีระบบไฮบริดแบบที่เรียกว่า Mild Hybrid เข้ามาช่วยออกตัวด้วยนะครับ Mild Hybrid ก็เป็นระบบไฟฟ้า 48 โวลต์ Audi A7 คันนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้าปรับแต่งช่วงล่างอะไรสักหน่อยเนี่ยจะเป็นรถที่ออกแนวสปอร์ตวัยรุ่น แต่ด้วยความที่เป็นรถขนาดใหญ่ Audi เขาคงเล็งเห็นว่าคงเป็นกลุ่มคนที่มีอายุหน่อย แต่มีอายุแบบยังมีอารมณ์ที่อยากจะขับรถสปอร์ต แบบที่ภาษาเขาเรียกกันว่า young at heart คือหัวใจยังหนุ่มว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เลยทำออกมาผสมผสาน ระบบ Quattro ช่วยให้การทรงตัวดีไหลลื่น เครื่องยนต์ 340 แรงม้ากดปื๊ดไหลมาแรงบิด 500 นิวตันเมตร ไหลเรื่อยๆ รถแบบนี้และความยาวตัวรถก็แตะ 5 เมตร มันทำให้มีพื้นที่นั่งสบาย ความกว้างเกือบ 2 เมตร มีพื้นที่เหยียดสบาย แล้วจะเห็นได้ว่าเขาทำมาเพื่อรถสำหรับครอบครัวจริงๆ คือระบบปรับอากาศ Air Condition เนี่ยแยก 4 ส่วน หน้าซ้ายขวาหลังซ้ายขวา มันทำให้คนที่นั่งทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถเลือกตามความชอบตัวเองได้ นั่นแสดงว่าเขาต้องการให้คนนั่งหลังสบายด้วย ว่าอย่างนั้นเถอะ คนขับสบายอยู่แล้ว ทุกคนก็มาสบายด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าดิสเบรก4ล้อ เรื่องแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เป็นคนชอบขับรถไปไหนมาไหนกับครอบครัว อยากขับเองไม่อยากให้คนอื่นมาขับ เพราะว่าบางทีมีเรื่องราวอยากจะคุยกันภายในครอบครัวมันเป็นความลับบ้างไม่อยากให้ใครรู้บ้างเนี่ยผมว่ารถเก๋งซีดานแบบนี้มันสนองตอบได้ดี ส่วนใครจะไปเลือกรูปแบบอื่นหรืออย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ประชากร Audi ในประเทศไทยเริ่มมากขึ้น คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ต้องถามใจตัวคุณดูครับ